นี่มันบ้านแฟนฉันนะ
นี่บ้านผม
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
หรือว่าคุณจะเป็นชู้กับแฟนฉัน
คุณพามันมาหยามฉันถึงที่เลยเหรอ
ผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ
เดี๋ยวนะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแอร์ไม่ใครน่ะ
ไหน
นู้น
คนไหน
ฝั่งนู้นที่ปีนรั้วอยู่นะ
ใครอะหรือว่าเป็นโจร
สวัสดีค่ะเพื่อนบ้านเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ พอเดียวเป็นบ้านแฟนฉันนะคะไม่ได้บอกเขาตั้งใจมาเซอร์ไพรส์
เอ๊ะหรือว่าข้างบ้านเราจะมีกิ๊กแล้วนี่ก็เป็นกิ๊กเขาอะ
บ้าหรือไงเขาเป็นญาติกันหรือเปล่าอย่าไปสนใจเลย
อะไรนะคะ
ครับ
คุณว่าอะไรนะคะฉันไม่ได้ยินเลย
อ๋อไม่มีอะไรครับ
หรือว่าพวกคุณสองคนคิดว่าฉันเป็นโจรเหรอคะ ฉันไม่ใช่โจรนะคะฉันเป็นแฟนเจ้าของบ้านจริงๆค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว ว่าข้างบ้านเราเขามีกิ๊ก ดูสิหน้าตาก็ออกจะสวยจะเป็นชู้ผัวชาวบ้านเขาอีก
นั่นสิเนอะ ดูคุณเต้ก็ดูจะรักจะหลงแฟน ไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นคนแบบนี้
อะไรเนี่ยเอ้ยหยุดหยุด เฮดอยู่บ้านเหรอเนี่ย เซอร์ไพรส์
คุณเข้ามาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย นี่มันบ้านแฟนฉันนะ
จะบ้าเหรอนี่บ้านผม
คุณนั่นแหละไอ้บ้านี่มันบ้านแฟนฉันนะ ฉันตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เขาวางแผนได้เป็นอาทิตย์แล้วเฮ้ย
ผมว่าคุณเข้าใจผิดละ คุณเข้าผิดบ้านแน่ๆ
ฉันไม่ได้เข้าผิดบ้านนะ บ้านหลังแรกซอย 4มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้านมีรองเท้าหมีอยู่หน้าบ้าน ฉันเข้าไม่ผิดหลังแน่ๆ
แต่ผมอยู่บ้านหลังนี้มานานแล้วนะครับ และบ้านหลังนี้ก็บ้านผมจริงๆ
คุณอย่ามาหลอกฉันนะ ฉันมีพระ เนี่ยบ้านแฟนของฉันจริงๆ
นี่คนไม่ใช่ผีอ่ะเอางี้ถ้าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านแฟนคุณจริงๆเนี่ยแล้วไหนแฟนคุณ
เขาว่าทำงานอยู่สิ อีกเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแล้วล่ะ ยังไงฉันก็จะรอเขาอยู่ที่นี่
แต่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านผมจริงๆ
ฉันไม่สนยังไงฉันก็จะรอเขาอยู่ที่นี่แหละ
เอ้า โอ้ย อะไรแต่เช้าวะเนี่ย
เต้ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะ แล้วเข้ามาในบ้านเราได้ยังไงอะ
ส้ม ไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะคุณกำลังเข้าใจผิด
คุณล่ะเป็นใคร เข้ามาในบ้านแฟนฉันได้ไง หรือว่า คุณจะเป็นชู้กับแฟนฉัน
แฟนเหรอ นี่คุณนอกใจฉันเหรอ คุณพามันมาหยามฉันถึงที่เลยเหรอ
ไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ
ฉันก็ไม่รู้จักพวกคุณเหมือนกันนั่นแหละคุณยังไม่ได้ตอบฉันเลยนะว่าพวกคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็ผมบอกคุณไปแล้วว่าเนี่ยบ้านผม
นี่คุณอย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะคุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่าไปเป็นชู้กับมันเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย คุณไม่ได้เป็นชู้กับแฟนฉัน แล้วเมื่อไหร่แฟนฉันจะกลับมาเนี่ย
อ้าว คุณไม่ได้เป็นชู้กับเต้เหรอ
ผมก็บอกคุณไปแล้วเขาเป็นใครก็ไม่รู้เขาเข้าบ้านผิด
อ้าวแล้ว
เฮดโทรมาพอดีเลย ฮัลโหลที่รักคุณอยู่ไหนเนี่ยทำไมคุณยังไม่รีบกลับบ้านรู้ไหมตอนเนี้ยมีใครก็ไม่รู้มาอยู่บ้านคุณเต็มไปหมดเลยอะ
ก็ผมบอกไปแล้วว่าเนี่ยบ้านผมบ้านผม
ผมก็อยู่บ้านไง แล้วคุณอยู่ไหนอะ แล้วนี่คุณคุยกับใครอะเมื่อกี้
บ้านไหนฉันอยู่หน้าบ้านคุณเนี่ยไม่เห็นแม้แต่เงาคุณเลยมีแต่ใครก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้คุณอยู่ไหนนะ
ก็หน้าบ้านคุณไงบ้านหลังแรกซอย4
เนย พี่อยู่หลังแรกซอย14
ฮะซอย14 ซอย14ผิดหลัง
ผิดเนาะ
เออผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ ที่ทำให้พวกคุณเดือดร้อน
<laughs> ไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจ คนเราก็มีผิดพลาดกันได้เนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่ก็ผิดเยอะเกิน <laughs> ยังไงผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวพาแฟนกลับบ้านก่อนนะครับ
เฮดอ่ะ ฉันต้องขอโทษพวกคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะ
ไป
ป่ะกลับบ้านกันเถอะ
โอ้เดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวคุณ
ประตูไปทางนู้นครับ
อ๋อ ทางนู้นเนาะ ทางนู้น
ฉันคิดว่าคุณนอกใจซะแล้วอะ
บ้า ผมจะนอกใจคุณได้ยังไง ผมรักคุณคนเดียวคุณก็รู้
ฉันรู้แล้วค่ะ
ไปเข้าบ้านกัน
เดี๋ยวคุณแน่ใจนะว่าเราเข้าถูกหลังอะ
แน่ตลกอีกแล้วคุณ
ฉันล้อเล่นนะคะเข้าบ้านกันดีกว่าเนาะ
เนยรถพี่คันนู้น
<laughs> ผิดคัน <laughs> เขินจุง